ชีวิตที่มีแต่แสงสว่าง ชีวิตนำทางด้วยความหวังใจ ชีวิตที่มีแต่ความสดใส ด้วยเสียงแห่งปัญญา
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังพบกันอีกแล้วนะคะในรายการเสียงแห่งปัญญา Voice of Wisdom ดิฉันดรจริยาสอมยุราจะอยู่ตรงนี้กับคุณผู้ฟังค่ะโดยประมาณนะคะสามสิบนาทีเพื่อนำเสนอรายการที่ส่งเสริมคุณค่าทางปัญญาคุณธรรมจริยธรรมให้ข้อคิดข้อเตือนใจคำหนุนใจคำสอนดีๆเพื่อใช้เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตให้เต็มล้นไปด้วยความชื่นชมยินดีและมีชีวิตที่เป็นพรที่เราสามารถจะอยู่ร่วมกับผู้คนในสังคมได้ดีค่ะคุณผู้ฟังแต่ก่อนอื่นนะคะคุณผู้ฟังต้องขอขอบคุณคุณผู้ฟังทุกๆท่านค่ะที่ติดตามรับฟังรายการเสียงแห่งปัญญาด้วยดีมาตลอดนะคะขอบคุณด้วยหัวใจค่ะสำหรับข้อความคำหนุนใจที่ส่งเข้ามาทางจดหมายทางโทรศัพท์และช่องทางของโซเชียลมีเดียเช่นทาง ไลน์ และ Facebook นะคะขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจที่มีให้กับทีมงานค่ะดีใจมากค่ะที่เสียงตอบรับเสียงสะท้อนจากคุณผู้ฟังที่บอกว่ารายการเสียงปัญญาเป็นประโยชน์มากๆในการนำข้อคิดต่างๆไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ คุณผู้ฟังคะวันนี้นะคะอาจารย์มีข้อคิดดีๆและเรื่องเล่าที่หนุนใจคุณผู้ฟังในการดำเนินชีวิตด้วยหัวใจแห่งการตอบแทนพระคุณผู้ให้กำเนิดมาฝากค่ะนั่นคือการตอบแทนพระคุณพ่อแม่ซึ่งเป็นหัวข้อการดำเนินชีวิตด้วยหัวใจกตัญญูค่ะคุณผู้ฟังคะวันนี้ช่วงเวลานี้น่าจะเป็นช่วงเวลาและบรรยากาศที่ทำให้คุณผู้ฟังได้ระลึกถึงความทรงจำดีๆในเรื่องของความรักของพ่อแม่ที่มีต่อลูกนะคะเชื่อว่าผู้ที่เป็นลูกหลายๆคนที่กำลังมุ่งมั่นทำมาหากินสร้างตัวสร้างฐานะให้ครอบครัวให้พ่อแม่ส่วนใหญ่นะคะก็จะใช้เวลาไปกับการทำงานกลับถึงบ้านก็เหนื่อยและหลับค่ะคนมากมายก่อนหลับก็แทบจะไม่ได้คิดถึงพ่อแม่เท่าใดนักเนื่องจากความเป็นอยู่ความคุ้นชินที่อาจจะไม่ได้แสดงออกถึงความรักกันเท่าใดค่ะ อีกทั้งไม่ได้ดูแลเอาใจใส่ท่านอย่างเพียงพอแต่เมื่อคุณผู้ฟังได้ฟังเรื่องราวในวันนี้ก็อาจจะทำให้คุณผู้ฟังคิดถึงพระคุณของคุณพ่อคุณแม่และอยู่เฉยไม่ได้เลยนะคะ พบกับเรื่องราวดีๆค่ะความรักที่ยิ่งใหญ่ของแม่ที่มีต่อลูกในช่วงหน้านะคะช่วงนี้ไปฟังเพลงกันก่อนค่ะ
อันพระคุณแม่นับคณา เกินกว่า อยากหา ไหน พระสุธาที่กว้างไกล ยังไม่ เท่าแม่ นี้ รวมแผ่นฟ้า มหา นาที พระคุณแม่นี้ มากเสียยิ่งกว่า ยามแม่ อุ่นท้องแสนทรมานเมื่อลูกเกิดมา แม่นั้นยินดี ยามหนาวลูกนอนแม่ซ่อนอกไว้ ยามร้อนผิวกายแม่ใช้พัดวี ยามหิวกระไดแม่ให้ห่วงหา ป้อนน้ำข้าวปลาลูกแสนเปรมปรีพระคุณแม่ นั้น อนันต์ เหลือที่ ผู้ใด จะมี เสมอเหมือนได้ แม่ทนอ่อนล้า เลี้ยงมา จนใหญ่ แม่ยอมเหนื่อยกายหาเงินส่งเสียให้เรียน จงอย่าลืมคิดทดแทนคุณท่าน ก่อนบั้น ปลาย แม่เปรียบดังเหมือนร่มใส ใบแก่ แผ่เนื้อเสียน ไว้ผ่านพ้นสักวัน คงปีเปลี่ยนคอยมันเพียรเยี่ยมเยียนเมื่อท่านชรา แม่คง ชะแง อยากแล เห็นหน้า แม่ลูกไม่มา แม่คงเจ็บช้ำหรือดี อย่าทิ้งให้แม่ได้แต่งอยเหงา มองหาลูกเต่าสักคนไม่มี อย่าคิดลื แม่เมื่อแก่ชรา ท่านเลี้ยงเรามาช่วยชุบชีวิต เลือดในอกนั้น กลั่นจนล้นปรี น้ำนมแม่นี้ มีค่านับอนันต์ ผู้คนหมื่นแสน ทั่วแดนนับล้าน แต่ว่าแม่นั้น เห็นมีอยู่แค่คนเดียว ผู้คนหมื่นแสน ทั่วแดนนับล้าน แต่ว่าแม่นั้น เห็นมีอยู่แค่คนเดียว
คุณผู้ฟังคะ คุณผู้ฟังเป็นคนหนึ่งหรือเปล่าคะ ที่ดำเนินชีวิตที่ยังมีคุณพ่อคุณแม่อยู่ให้ความรัก ความดูแลเอาใจใส่ แม้ว่าเราจะเติบโตมีครอบครัวแล้ว ท่านก็ยังเป็นห่วงเป็นใยเราอยู่เสมอค่ะ และคุณผู้ฟังเป็นคนหนึ่งหรือเปล่าคะ ที่ทำหน้าที่บทบาทของความเป็นลูกที่ดี ที่กตัญญูต่อพ่อแม่ผู้มีพระคุณที่ให้กำเนิดเรามาหากคุณผู้ฟังมีหัวใจของความเป็นลูกกตัญญู เชื่อว่าพระพรแห่งหัวใจของความกตัญญู หรือตอบแทนพระคุณจะเต็มล้นในชีวิตของคุณผู้ฟังค่ะ คุณผู้ฟังคะ จะเห็นได้ว่าคนที่มีความกตัญญู มีความรักและมีความซาบซึ้งในสิ่งต่างๆนั้น มีโอกาสในชีวิตดีกว่า คนที่ขาดความกตัญญู คือคนที่ไม่รู้สำนึกในพระคุณหรือบุญคุณ ในฐานะที่เป็นผู้รับโอกาสค่ะ และในความเป็นจริงนะคะ คุณผู้ฟัง ไม่มีใครในโลกนี้ค่ะ ที่สามารถจะมองเห็นหัวใจแห่งความสำนึกในพระคุณของเราได้ ถ้าเราไม่ได้แสดงออกมาเป็นการกระทำค่ะ ดังนั้นนะคะ การตอบแทนพระคุณจึงต้องแสดงออกมาเป็นการกระทำ เพื่อให้ผู้มีพระคุณในชีวิตของเรานั้นได้เห็นและมีความสุขใจค่ะ ช่วงนี้นะคะ ขอพาคุณผู้ฟังไปฟังความคิดเห็นของน้องๆในเรื่องของความกตัญญูที่มีต่อผู้มีพระคุณกันค่ะ ไปฟังกันค่ะว่าน้องๆให้ความสำคัญกับเรื่องของความกตัญญูต่อพ่อแม่มากน้อยแค่ไหน และน้องๆคิดว่าน้องๆจะตอบแทนหรือทดแทนพระคุณของพ่อแม่ในทางใดกันบ้าง หากมีโอกาสนะคะ ไปฟังกันค่ะในช่วงเสียงแห่งความคิดค่ะ
ช่วงเสียงแห่งความคิด
ความกตัญญูก็มีความสำคัญมากนะคะ ถ้ามีโอกาสได้ตอบแทนก็คง สำหรับพ่อแม่นะคะก็คงดูแลเขาแบบตอนที่เราแบบดูแลตัวเองได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำงานหาเงินหรือเวลาพ่อแม่ป่วยค่ะ
สำหรับหนูนะคะ เรื่องกตัญญูเป็นเรื่องที่สำคัญมากค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกตัญญูกับคนอื่น คนในครอบครัวหรือว่าคนนอกครอบครัวนะคะ ก็ไม่ว่าเขาจะทำอะไรให้เราอย่างดี เราก็สามารถที่จะแบบตอบแทนเขาในสิ่งนั้นๆ ถ้าหากหนูได้มีโอกาสได้ตอบแทนบุญคุณนะคะ หนูก็จะทำให้ดีที่สุดค่ะ
ความกตัญญูนะครับมันสำคัญสำหรับผมมากเลยนะครับเพราะว่าการที่เรารู้จักบุญคุณผู้หลักผู้ใหญ่นะครับมันจะทำให้ชีวิตเราก้าวหน้าต่อไปได้นะครับก็คือในพระคัมภีร์ก็พระเจ้าก็ได้บอกไว้ว่าให้เราให้เกียรติบิดามารดานะครับผมชีวิตเราจะได้อยู่อย่างเป็นสุขนะครับก็คือเราต้องรู้จักตอบแทนบุญคุณมีอะไรช่วยหรือว่ามีอะไรที่สามารถช่วยเหลือได้ในอนาคตเราก็สามารถที่จะช่วยเหลือผู้ที่มีพระคุณต่อเราได้นะครับและอนาคตผมอยากตอบแทนบุญคุณพ่อหรือแม่นะครับคือการได้จบปริญญานะครับผมให้พ่อแม่ผมได้ภูมิใจนะครับและก็การที่ผมนั้นได้มีเงินที่จะสามารถซื้อบ้านหรือว่าซื้อรถให้กับแม่ที่อยู่บนดอยได้นะครับผมครับ
ถ้าพูดถึงเรื่องความกตัญญูนะคะ เป็นสิ่งที่สำคัญมากสำหรับหนูค่ะ หนูรู้สึกว่าถ้าไม่มีพ่อแม่คอย support หนูตั้งแต่ตัวเล็กๆ จนถึงตอนนี้ที่ทำงานแล้วเนี่ยเราก็คงไม่มีถึงวันนี้หรอก สิ่งที่หนูจะทำหลังจากที่หนูสามารถตอบแทนได้ก็คือ support ในเรื่องการเงินให้กับเขา support ในการดูแลเขาค่ะ
อุ่นใดๆโลกนี้ไม่มีเทียบเทียม อุ่นอกอ้อมแขน อ้อมกอดแม่ตระกอง รักเจ้าจึงปลูกรักลูกแม่ย่อมห่วงใย ไม่อยากจากไปไกล แม้เพียงครึ่งวัน ให้กายเราใกล้กันให้ดวงตาใกล้ตาให้ดวงใจ เราสองเชื่อมโยงผูกพัน อิ่มใดๆโลกนี้ไม่มีเทียบเทียม อิ่มอกอิ่มใจ อิ่มรักลูกหลับนอน น้ำนมจากอก อาหารของความอาทรแม่พร่ำเตือนพร่ำสอน สอนสั่ง ให้เจ้าเป็น เด็กดีให้เจ้ามี พลัง ให้เจ้าเป็นความหวังของแม่ต่อไป ใช่เพียงอิ่มท้อง ที่ลูกรำร้องเพราะต้องการไออุ่น อุ่นไอรัก อุ่นละมุน ขอน้ำนมอุ่น จากอกให้ลูกดื่มกิน ให้กายเรา ใกล้กันให้ดวงตาใกล้ตาให้ดวงใจ เราสองเชื่อมโยงผูกพัน ให้เจ้าเป็น เด็กดีให้เจ้ามี พลัง ให้เจ้าเป็น ความหวังของแม่ต่อไป ใช่เพียงอิ่มท้อง ที่ลูกรำร้องเพราะต้องการไออุ่น อุ่นไอรัก อุ่นละมุน ขอน้ำนมอุ่น จากอกให้ลูกดื่มกิน
คุณผู้ฟังคะ ช่วงนี้ให้เราไปฟังเรื่องเล่าที่หนุนใจในการแสดงออกถึงความรัก การดูแลเอาใจใส่ ผู้ที่มีพระคุณหรือพ่อแม่ของเรากันค่ะ ไปฟังกันค่ะในช่วงเสียงแห่งปัญญาค่ะ
ชีวิตที่มีแต่แสงสว่างชีวิตนำทางด้วยความหวังใจ ชีวิตที่มีแต่ความสดใส ด้วยเสียงแห่งปัญญา
มีชายคนหนึ่งได้ถูกว่าจ้างให้ไปทำงานในเมืองหนึ่ง เขาอาศัยอยู่กับแม่เพียงสองคน ดังนั้นเขาจึงตัดสินใจที่จะพาแม่ของเขาไปอยู่บ้านพักคนชรา เพียงแค่ช่วงสามเดือนแรกที่เขาเริ่มต้นทำงานที่ใหม่ แต่เขาก็ยังคงทำงานหนักอยู่ แม้กระทั่งวันหยุดวันเสาร์ก็ยังทำเพื่อที่จะได้รับการปรับเงินเดือนที่สูงขึ้น การที่เขาจะเดินทางไปเยี่ยมแม่ของเขาช่วงวันอาทิตย์ จึงทำให้เขารู้สึกว่าเป็นภาระมาก เมื่อเขาคิดระยะทางที่ไกลจากเมืองหนึ่งไปอีกเมืองหนึ่ง และครั้งสุดท้ายที่เขาไปเยี่ยมแม่ก็เป็นเวลานานมากแล้ว แต่แล้ววันหนึ่ง เขาก็ได้รับโทรศัพท์จากบ้านพักคนชรา พยาบาลได้บอกเขาว่าให้เขารีบมาเยี่ยมแม่เขาโดยด่วน เมื่อเขามาถึงบ้านพักที่แม่เขาอยู่ เขาก็พบว่าแม่ของเขาป่วยในขั้นวิกฤตแล้ว อาการเจ็บป่วยของแม่มีมากอย่างต่อเนื่อง ในขณะที่เขามัวแต่ทำงานหนัก เขาได้นั่งข้างเตียงพร้อมกับกุมมือของแม่แล้วพูดว่า แม่ครับ ช่วยบอกผมหน่อยว่าผมควรจะทำอะไรเพื่อแม่ได้บ้างครับ เขาพูดด้วยหัวใจที่เจ็บปวดและเสียใจอย่างสุดซึ้ง เพราะเขารู้ดีว่าแม่ของเขาอาจจะไม่มีชีวิตถึงวันพรุ่งนี้ ผู้เป็นแม่ได้พูดกับเขาว่า ลูกรักของแม่ ขอให้ลูกช่วยติดตั้งพัดลมที่บ้านพักนี้ได้ไหม และช่วยจัดหาตู้เย็นเพื่อเก็บอาหารให้มีคุณภาพ จะได้มีอาหารเก็บไว้กินได้นาน เพราะหลายต่อหลายครั้งที่แม่ต้องนอนโดยไม่ได้กินอาหาร ลูกชายฟังผู้เป็นแม่ด้วยความประหลาดใจ แต่เขาก็ยังฟังแม่พูดต่อไป และเขาก็ได้พูดว่า แม่ครับ แม่ไม่เคยบ่นอะไรกับสิ่งเหล่านี้ให้ผมฟังเลย แต่ทำไมเมื่อแม่มีเวลาเหลืออีกไม่กี่ชั่วโมง จึงมาบอกผมล่ะครับ แม่ของเขามองไปที่เขาด้วยรอยยิ้มที่เมตตา และพูดว่า ลูกรัก แม่สามารถทนอยู่ได้กับอากาศที่ร้อนมาก ทนได้กับความหิวโหย และทนได้กับความเจ็บปวด แต่เมื่อเวลานั้นมาถึง เวลาที่ลูกแก่ชรา มีครอบครัวและมีลูก เมื่อลูกของลูกได้พาลูกมาอยู่ที่บ้านพักนี้ แม่กลัวว่าลูกของแม่จะทนรับสภาพไม่ได้ เมื่อเขาได้ฟังแม่พูด เขาถึงกับร้องไห้ พร้อมกับก้มตัวไปกอดแม่และขอโทษกับการกระทำของเขา
คุณผู้ฟังคะ เรื่องเล่านี้ที่เพิ่งจบไปนะคะ เป็นเรื่องเล่าเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม หนุนใจซึ่งกันและกัน ที่จะดำเนินชีวิตด้วยการสร้างและปลูกฝังสิ่งดีงามในชีวิตค่ะ โดยเฉพาะสิ่งดีงามในด้านความกตัญญู การดูแล การเอาใจใส่ ผู้มีพระคุณ ผู้ให้กำเนิดเราที่ให้เรามีชีวิตอยู่ได้ในโลกนี้ค่ะ ให้เรารักพ่อแม่ของเราด้วยหัวใจของความกตัญญูนะคะ ไม่ว่าท่านจะเป็นอย่างไร ยากจนร่ำรวยมีการศึกษา หรือด้อยการศึกษา พูดบ่นว่ากล่าวตักเตือนเราสั่งสอนเรา ก็ยังคงต้องรักท่านนะคะ คุณผู้ฟังคะ ให้เราระลึกอยู่เสมอว่า ไม่ว่าท่านจะเป็นอย่างไร ท่านก็คือผู้ให้ชีวิตเรากระทั่งวันนี้ค่ะ ให้เรามีหัวใจที่สำนึกในพระคุณของท่านทุกเวลาทุกนาที ด้วยการปฏิบัติกับท่านด้วยความรัก ดูแลเอาใจใส่ อย่าให้ท่านต้องเสียใจเศร้าใจกับการกระทำของเราที่เกิดขึ้นเพราะความไม่รู้ความด้อยประสบการณ์เพราะว่าวันหนึ่งค่ะเมื่อเรามองไปที่เก้าอี้ที่ท่านนั่งประจำเมื่อเรามองไปที่เตียงนอนที่ท่านนอนประจำเราจะไม่มีวันเห็นท่านอีกต่อไปค่ะ และวันนั้นจะไม่มีอีกต่อไปแล้วที่จะให้เราตอบแทนพระคุณท่านท่านจะไม่อยู่ให้เราดูแลค่ะ คุณผู้ฟังคะ ก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไปให้เรารักและดูแลเอาใจใส่ท่านมากที่สุดเท่าที่เราจะสามารถทำได้นะคะ คุณผู้ฟังคะ ช่วงนี้คุณผู้ฟังกำลังฟังรายการเสียงแห่งปัญญา Voice of Wisdom อยู่นะคะวันนี้มีข้อคิดเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับเรื่องของความกตัญญูการดูแลเอาใจใส่ผู้มีพระคุณซึ่งก็หมายถึงพ่อแม่มาแบ่งปันกันค่ะ คุณผู้ฟังคะการเป็นลูกที่ดีนั้นมีองค์ประกอบมากมายหลายอย่างค่ะและอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของการดูแลเอาใจใส่ค่ะซึ่งก็ได้แบ่งปันไปแล้วผ่านเรื่องเล่าของชายคนหนึ่งที่มีชีวิตที่มุ่งเน้นแต่เรื่องของการทำงานหาเงินซึ่งการที่เราตั้งใจมุ่งมั่นในการทำงานหาเงินเพื่อให้มีความเจริญก้าวหน้ามีเงินเดือนสูงขึ้นมีตำแหน่งหน้าที่การงานนั้นเป็นสิ่งที่ดีค่ะคุณผู้ฟังแต่เราต้องรู้จักบริหารจัดการเวลาให้เหมาะสมกับชีวิตในแต่ละด้านของเราด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นด้านครอบครัวพ่อแม่พี่น้องสามีภรรยาคนรักเพื่อนฝูงค่ะแต่ชายผู้นี้กลับปล่อยปละละเลยแม่คนเดียวที่เป็นผู้เลี้ยงดูเขาให้การศึกษาเขากระทั่งเขามีงานทำที่ดีค่ะ แม้บางครั้งบางคราวเขาจะต้องเดินทางไปเยี่ยมแม่อีกเมืองหนึ่งนะคะเขาก็ยังรู้สึกว่าเป็นภาระและทำให้เขาต้องเสียเวลาค่ะ คุณผู้ฟังคะเมื่อแม่เขาล้มป่วยใกล้เสียชีวิตทำให้เขาได้รู้ว่าที่ผ่านมาแม่ต้องอดทนกับอะไรบ้างที่บ้านพักคนชรา แม่ต้องอดทนกับความหิวที่ไม่มีอาหารที่จะกินเนื่องจากบ้านพักนั้นไม่มีตู้เย็นที่จะเก็บอาหารให้มีอายุได้นานค่ะ อาหารที่มีอยู่ก็เน่าเสียไปแม่ต้องอดทนกับความหิวจนกระทั่งหลับไปค่ะ คุณผู้ฟังคะความรักของแม่ไม่สิ้นสุดในชีวิตของเราผู้เป็นลูกค่ะ แม้ว่าแม่ของชายคนนั้นใกล้จะตายเธอก็ยังคงแสดงออกถึงความรักที่มีต่อเขายังเป็นห่วงเขาเป็นห่วงว่าเขาจะมีชีวิตที่ลำบากเหมือนเธอค่ะ คุณผู้ฟังคะหวังว่าเรื่องเล่านี้จะเป็นเรื่องที่หนุนใจสัมผัสและแตะต้องจิตใจของคุณผู้ฟังไม่มากก็น้อยนะคะที่เราทั้งหลายจะใช้เวลาที่เหลือตอบแทนพระคุณท่านอย่างจริงจังค่ะ
ใคร หนอ รักเราเท่าชีวิต เท่าชีวิต ใคร หนอ ปราณีไม่มีเสื่อมคลาย ไม่มีเสื่อมคลาย ใคร หนอ รักเราใช่เพียงรูปกาย รักเขาไม่นายมิคิดทำลายใคร นา ใคร หนอ รักเรา เท่าสวงใน ใคร หนอ เอาใจปลอบเราเรื่อยมา ใคร หนอ รักเราดังดวงแก้วตา รักเขาปานกว่าพื้นพระสุธา นภากา จะเอาโลกมาทำปากกา แล้วเอานภามาแทนกระดาษ เอาน้ำหมดมหาสมุทรแทนหมึกวาด ประกาศพระคุณไม่พอ ใคร หนอ รักเรา เท่าชีวัน เท่าชีวัน ใคร หนอ ใครกันให้เราขี่คอ คุณพ่อคุณแม่ ใคร หนอ ชักชวนดูหนังสี่จอ รู้แล้วละก็ อย่ามัวรำรอ ทดแทนบุญคุณ
คุณผู้ฟังคะ เรื่องของการตอบแทนพระคุณพ่อแม่ สำนึกในพระคุณของท่าน อย่าให้เราสำนึกในพระคุณของพ่อแม่เมื่อทุกอย่างมันสายเกินไปนะคะ เมื่อท่านจากโลกนี้ไปแล้ว ให้เราสำนึกในพระคุณของท่านเดี๋ยวนี้ และลงมือกระทำด้วยการแสดงออกถึงการดูแลเอาใจใส่ เชื่อว่าพระพรแห่งการสำนึกในพระคุณจะท่วมท้นในชีวิตของเราผู้ที่เป็นลูกค่ะ คุณผู้ฟังคะ พระพรแห่งการสำนึกในพระคุณจะเกิดขึ้นในหัวใจของใครคนหนึ่งไม่ได้ค่ะ ถ้าไม่มีการเชื่อฟัง เมื่อเราให้เกียรติบิดามารดาหรือพ่อแม่เราโดยการเชื่อฟัง เราก็ให้เกียรติพระเจ้าด้วยค่ะ เพราะเป็นพระบัญชาของพระองค์ที่ให้เราเชื่อฟังบิดามารดา แต่ที่สำคัญที่สุดนะคะ การเชื่อฟังของเรานั้นทำให้พระเจ้าพระบิดาของเรามีความสุข และพระองค์จะประทานบำเหน็จรางวัลแก่เราด้วยวิธีต่างๆที่น่าอัศจรรย์ใจค่ะ คุณผู้ฟังคะ ไม่ว่าจะเป็นการสำนึกในพระคุณบิดามารดาหรือผู้ที่เกื้อกูลเรา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่ เป็นสิ่งดีทั้งสิ้นค่ะ และเป็นประโยชน์ในการดำเนินชีวิตที่จะส่งผลต่อความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าในชีวิตของเรา ในพระคริสตธรรมคัมภีร์สอนเราในเรื่องนี้ไว้ว่า ใจที่ขอบพระคุณจะเป็นใจที่นึกถึงสิ่งดีๆที่ผู้คนมีส่วนในการทำสิ่งดีเพื่อเรา ไม่ว่าจะเป็นการหนุนใจ การดูแลสนับสนุน การสอน การตักเตือน และสิ่งต่างๆที่ได้กระทำให้เราหรือพี่น้องเรา ครอบครัวของเรา คุณผู้ฟังคะ ช่วงนี้ให้เราไปฟังข้อคิดคำสอนจากพระธรรมสุภาษิตกันค่ะ ไปฟังกันค่ะในช่วง Proverbs of the Day ค่ะ
ช่วง Proverbs of the Day.
บุตรชายของเราเอ๋ย จงฟังคำเตือนของพ่อเจ้า และอย่าทิ้งคำสั่งสอนของแม่เจ้า เพราะทั้งสองนั้นเป็นมงคลงามสวมศีรษะของเจ้า เป็นจี้ห้อยคอของเจ้า พระธรรมสุภาษิตบทที่หนึ่งข้อที่แปดถึงเก้า
คุณผู้ฟังคะ หวังว่าเรื่องราวข้อคิดเกี่ยวกับเรื่องของการดำเนินชีวิตด้วยหัวใจกตัญญูในวันนี้ จะเป็นประโยชน์ในการนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันของคุณผู้ฟังนะคะ และตอนนี้ค่ะ เวลาของรายการก็ใกล้จะหมดลงแล้วนะคะ คุณผู้ฟังคะ ชีวิตคริสตชนเป็นชีวิตที่เราต้องเชื่อฟังคำสอนขององค์พระเยซูคริสต์ค่ะ พร้อมที่จะขอบพระคุณพระองค์ในทุกกรณีทุกสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราค่ะ แล้วพระพรแห่งหัวใจในการขอบพระคุณสำนึกในพระคุณของพระองค์ก็จะบังเกิดในชีวิตของเรามากมายค่ะคุณผู้ฟัง คุณผู้ฟังคะ รายการเสียงแห่งปัญญารายการที่เป็นเสียงที่จะนำคุณผู้ฟังให้ดำเนินชีวิตอย่างมีความหมายและเต็มล้นไปด้วยคุณค่าทางปัญญามีความยินดีที่จะช่วยให้คุณผู้ฟังได้เข้าใจในเนื้อหาสาระและความรู้เกี่ยวกับเรื่องของความกตัญญูเพิ่มมากขึ้นค่ะ คุณผู้ฟังสามารถติดต่อเรามาได้นะคะ โดยเขียนมาที่สื่อมวลชนเสียงสันติ ตู้ปนหนึ่งสามหนึ่ง ปนจ.เชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ ห้าศูนย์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  เขียนที่มุมซองด้วยนะคะว่า รายการเสียงแห่งปัญญาค่ะ จะส่งมาทางอีเมลก็ได้นะคะ ส่งมาที่ วี โอ พี แอท voice of peace ดอท โอ อาร์ จี ค่ะ หรือท่านจะสะดวกโทรศัพท์มาก็ได้นะคะ โทรมาที่หมายเลข ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ สอง หก ห้า สี่ ค่ะ ทางรายการมีหนังสือเล่มเล็กๆและของที่ระลึกน่ารักน่ารักส่งไปให้ทุกท่านเลยนะคะ คุณผู้ฟังคะ และนอกจากนี้นะคะ เรายังมีบทเรียนมากมายที่มีเนื้อหาที่เป็นเคล็ดลับที่จะช่วยให้คุณผู้ฟังประสบความสำเร็จในชีวิตค่ะ คุณผู้ฟังสามารถเรียนผ่านทางไปรษณีย์โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วล่ะค่ะ ดิฉันดอกเตอร์จริยาสอนมยุรา และทีมงานเสียงสันติ ต้องลาคุณผู้ฟังไปก่อนแล้วล่ะค่ะ ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกๆท่านนะคะ สวัสดีค่ะ
เหมือนฝนตกตอนหน้าแล้ง เหมือนเห็นสายรุ้งขึ้นกลางแจ้ง เหมือนลมหนาวเดือนเมษา เหมือนหัวใจอ่อนล้ากลับแข็งแกร่ง เหมือนคนกำลังมีรัก เหมือนคนหลงทางพบคนรู้จัก เหมือนเจอของสำคัญที่หล่นหาย เหมือนร้ายนั้นกลายเป็นดีมากเหมือน ที่ฉันนั้นได้มาพบกับเธอ ชีวิตฉันจึงได้เจอ แต่ไม่รู้จะขอบคุณ ไม่รู้ทำอย่างไร ไม่รู้ว่าสิ่งไหน จะยิ่งใหญ่ควรค่าพอ ที่ฉันได้จากเธอ ได้รับโดยไม่ต้องขอ ได้รู้โดยไม่ต้อง รอ ว่ารักคืออะไร